สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมบ้านนะครับอ่าโครงการอยู่ตรงแม่ปูคานะครับผมบ้านขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ พื้นที่เริ่มต้น หกสิบห้า ตารางวานะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ
Oh eight, thirty eighteen, thirty.